หลักกิโลเฮียนนะครับ หลักกิโลเฮียนนี่ ศาลตาเซศาลยายมีศาลตาจัน หลักกิโลให้โชค ก็ถือว่าให้โชคคนถือกันเป็นหลายสิบล้านเนาะนี่ ตัวนี้เป็นเหตุครับพี่น้อง 2 272นี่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  นี่ศาลตาเซ่นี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 ่
โอ้นี่นี่
เปิดเจ๊จังล่มคักแท้ เปิดพี่น้องครับ
จะได้เป็นจังซี่ตาหอย
งวดที่แล้วงวดที่แล้วตรงๆเลยนี่นี่2
พออันนี้บ่เป็นเพราะเลขถือบ่คือจังได
2 7 2
นี่นี่นี่
2 7 2เปิดแสดงว่ายกขอนมาทุบกันคักๆเลยตัวนี้ เปิดมันยกมาใส่ตุ่มต่ำตุ่มขึ้นโอ้ยมุนปัดห่ำพี่น้อง โอ้ย โอ้ตาหอยหายยังหายโฉนดที่ดินบ่พุ่น งวด ปาดพี่น้องงวดนี้
ใครออกมาก่อนเว้ย
เอ้ย เอาสีเลยบ่
เออเอาแต่
เอาไข่ไอ้ไข่
ไข่เอาไข่ไข่
โอ้ไอ้ไข่
เออ
ให้ไอ้ไข่มาให้โชคให้ลาภมีคนมาตีสอง
ไอ้ก็ว่ามีรถปิกอัพคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมาจอด ได้ยินเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มเขา เห็นคนซองป้าอยู่แถวนั้นเนาะมันหวานมากหรอก
บ่
มันซองป้าได้ยินแต่เสียงมันว่า
เขาสองป้าอยู่พุ่น
เออ
แล้วเขาได้ยินแต่เสียงทุบ
เออตุ๊บตับตุ๊บตับพอ
มันมารถยังแน่นี่คิดว่า
รถปิกอัพคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
ปิกอัพคันหนึ่งมอไซค์คันหนึ่งเขาว่ามาประมาณจะคนจันหอย
สี่ห้าคนนั่นแหละ
มาสี่หาคน โอ้ มาสี่หาคนเลยมาทุบเลย
โอ้ยอยู่ห่างขนาดนั้นได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงเขาทุบ
ไปสถานมาซื้อค้อนเขาที่เนาะ
ย่านถือค้อนเขา
ย่านถือค้อน
อ๋อ
แม่นแล้วนะ
คนซองป่า
จันย่าไปไหนงวดที่แล้วคนถือหลายบ่สอง
หลายอยู่ครับ หลาย
หลาย
ทางอื่นก็หลาย
ถือหลายหม่อง
ครับหลายหมอง
อ๋อ
ครับ พวกเขามาจุดขอกันถือ
ถือ
เซลสะอยู่เขามาแก้บน
บ่ ส่วนหลายเขามาจังสี่บ่มาซองสิเลยตัวใดที่งวดที่แล้วมันออกตัวใดก่อนจันยา
ครับ บางคนมาขอก็มันมาว่าอันนี้ก่อนนี่เลยนี่
2 2 7 2 โอ้
27นี่ 27 นี่ ได้แล้วเพิ่นว่า27
27ได้แล้ว
ครับเพิ่นว่าวันนี้จุดมันก็เข้าอีกแบบ
27เลยเต็มเต็ม
เขา272เลย
โอ้
พอจุดนี่ ไปสามตัวเลย
เป็นจะได้อาจารย์ยาเจ้ามือจ้างมาทุบบ่ให้จะได้
อะไรยังว่า
คิดว่าเนาะ
คิดว่า
เจ้ามือจ้างมาบ่
บ่ฮู้เลยแต่เบิ่ง
บ่ฮู้อาจจะเนาะ
อาจจะ